ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับครัวบ้านๆสไตล์ชาวร็อควันนี้เสนอเมนูไก่ทอด สูตรแบบ KFC เลยนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะเป็น อกไก่นะครับวันนี้ใช้2อกนะครับ สำหรับ เนื้อไก่นะครับจะใช้ส่วนไหนก็ได้นะครับจะเป็นน่องไก่ปีกบนไก่ สะโพกไก่ อกไก่ได้หมดเลยนะครับ วันนี้ผมใช้เป็นอกไก่นะครับเดี๋ยวมาเตรียมเนื้อไก่กันก่อนนะครับ ลอกเอาหนังออกนะครับ เราจะทอด ต่างหากนะครับสำหรับหนังไก่นะครับ ต่อไปเป็นส่วนเนื้อไก่นะครับ หั่นเหมือน หั่นทำสเต็กเลยนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ชิ้นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอข้ามไปขั้นตอนการหมักเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาเริ่มหมักไก่เตรียมทอดกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราใส่ ปาปริก้าลงไปนะครับ เป็นพริกปาปริก้านะครับ อันนี้จะเป็น รสพริกไทยนะครับเป็นรสพริกไทยนะครับ ต่อไปก็ เป็นพริกไทยป่นนะครับ ใส่ตามชอบเลยนะครับสุดท้ายก็จะเป็น นมสดรสจืดนะครับ จะไป2ช้อนนะครับเพราะว่าไก่เราเยอะนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ครับหลังจากที่เราผสมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หมักทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับแล้วเรามาเตรียมทอดกันนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเตรียมในส่วนของแป้งนะครับ แป้งทอดกรอบนะครับ ใส่ลงไปประมาณ300 กรัมนะครับ ต่อมาเป็นแป้งสาลีนะครับ200 กรัมเหมือนกันนะครับ ผสมแป้งให้เข้ากันนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับ ใส่เกล็ดขนมปังลงไปนะครับ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะเตรียมทอดกันเลยนะครับ ตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางนะครับ ใส่น้ำมันให้ เต็มกระทะนะครับถึงครึ่งกระทะ นะครับ จากนั้นรอ น้ำมันนะครับรอน้ำมันเดือดนะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำมันนะครับเราก็จะมาเตรียมไก่กันนะครับ นำไก่มาชุบแป้งนะครับ เริ่มแรกนะครับนำไก่นะครับไปชุบกับน้ำเย็นจัดนะครับ แล้วก็นำมาชุบแป้งเลยนะครับ คลุกแป้งให้ทั่วนะครับ แล้วก็นำมาชุบน้ำอีกทีนึงนะครับ แล้วก็กลับมา ชุบแป้งนะครับ โอเคเสร็จแล้ว1ชิ้นนะครับ ชิ้นต่อไปทำเหมือนกันครับ ชุบน้ำ ชุบแป้ง นะครับ สูตรนี้นำไปทำขายได้นะครับ แล้วก็กลับมาชุบน้ำนะครับ แล้วก็ชุบแป้งอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวขอข้ามไปในขั้นตอนทอดเลยนะครับ โอเค น้ำมันเราได้แล้วนะครับ นำไก่ของเราลงไปทอดได้เลยนะครับ ครับ ตอนนี้ไก่เราก็สุกได้ที่แล้วนะครับ ตักขึ้นมาพักไว้ได้เลยนะครับ ระหว่างนี้เราก็จะทอดไปเรื่อยๆ จนสุกทุกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ ครับ ไก่ทอด KFC ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ